โย้ยอยากเวลสิบห้า
อยากยี่ห้า
อยากเวลสิบห้า
มึงจะจดจดจดทำไมไอ้แบงค์
มันยังไม่เข้าห้องนี่เลยเออ
ยังไม่ยังไม่ทันหาห้องเลย
จุดจุดจุดเล่นไม่ได้อะ
อาการหนัก อาการหนักแล้วแม่ง
ทำเล่นก็ผิดไปเลย
หัวร้อนหัวร้อน
หัวนี่ไหม้แล้วเนี่ย
อือหือฟูมูล
แล้วเก่งในน้
ไปเอามาเนี่ย
รู้สึกว่าตั้งแต่เล่น
ฆาตกรหรือเปล่า
เล่นสี่คนมานี่โอ้โหรู้สึกว่าจะสบายจริงๆ
ำใช่ เล่นเป็นทีมมัน
มัน
เออ
สบาย
มันได้ช่วยไงมันได้คุยไง
เออ เออ
แล้วผมเนี่ยแห้งสุดตา
สบายเดินต้อแต้ต้อแต้ไปไหนก็ได้โอ้โหพอไปเล่นคนเดียวแม่งฟันกูชิบหายเลย
อือหือ
อืม
อุ้ย
เมื่อเมื่อไหร่แบบมันอุ้ยแม่งโคตรสว่างเลย
โอ้โหฟูมูลจริงว่ะ
โอ้โห เจอฟูมูลไง
ฆาตกรแน่เลยว่ะ
ของฆาตกรไง
ตายละ
อืมผมไม่ชอบเลยด่านสว่างแบบนี้
กองแกงด้วย
อ้าว ด้วย
อุ้ย
โอ้ไม่เล่นนะพี่
มันอะไรวะมึงแม่งป๊อตจังวะดู
บอสตัว
ท้อเลยเนี่ย
มึงดูดิวิ่งหาผีดูเอาชิบหาย
เจอแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมอยู่หน้าประตูเนี่ยเครื่องปั่นไฟเนี่ย ปั่นเสร็จไหมไม่เสร็จดีกว่านะ
ไม่เสร็จไม่เสร็จ ระวังระวังอย่าเพิ่งปั่นหลบก่อนหลบก่อน
เจอตัวนะ
มันเดินหาเครื่องเจนอยู่น่ะ
ตานี้มาโหดว่ะ
เฮ้ยมองมาหากูไอชิบหายแล้ว
เอ๊ะ เครื่องอยู่ไหนว่า
เจอกูแล้ว
เฮ้ย
ไอ
เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยอย่าอย่าอย่า ชิบหายมองแล้วด้วย
เอาหาไม่เจองง
ไหนวะ
งงหาไม่เจอ
ไหนวะ หายแล้วไงอยู่แถวนี้ด้วย
ที่หาไม่เจอพี่นินหรือผี
พี่นี่แหละมันหาพี่ไม่เจอเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างๆกันเลยเนี่ยโอ้ยแฟนตัดหน้าเลยเนี่ย มองไปแล้วมองไปแล้ว
อยู่กับพี่นี่แหละมันไม่ไปไหนเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยชิบหายแล้วกูว้าวกูปีนมาทำไมเนี่ย เออพังดิเออพังไปดิ ไปเลย
เดี๋ยวปั่นเสร็จร้อย เดี๋ยวร้อย
ไปแล้วเว้ย
พ้นพ้นกันยังอะ
ไปไหนแล้วไม่รู้
พ้นกันยัง
ไปแล้วไปแล้ว
มันไปไหนแล้วไม่รู้
ไปแล้วไปแล้ว
เอาปั่นเสร็จร้อยแล้ว
เอา ปั่นเสร็จเลยเหรอ
ไม่กูร้อยกูร้อย
เฮ้ยระวังอย่าเพิ่งปั่นเครื่องนี้อย่าเพิ่งเสร็จนะใครปั่นน่ะ
ผมเองพี่
เออช่วยกันสามคนนี่แหละแป๊บเดียวเสร็จ ดูโหลดขึ้น
เอ้ยมันนี่ไงมัน
ปล่อยเลยนะพอพอพอใกล้แล้วปล่อยเลยนะเดี๋ยวผมไป
โคตรเร็ว
มันมานี่แล้วเนี่ยปั่นปั่น
นั่นเอง
ปั่นอยากเสร็จโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
ไปแล้วนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยากโดนต่อยเว้ยไปแล้ว
พี่บอยไปเลยพี่ไปเลยพี่
ไปแล้ว
โอ้ยกูบิง
อุ้ยวาบวาบ
เอ้า
พี่บอย
โอ้ยกูบิงกูบิง
ทำไมแหลกวะ
อุ้ยวาบวาบ
แหลกวะ
หัวห้องแน่เลย
โอ้ยฆาตกรแม่งโหลดคลิปโป้อีกเนี่ยชิบหายเอ้ย ระวังนะใครอยู่ถึงเครื่องเจนระวังนะ
โอ้โหหนึ่งเพี้ยเลยบอกแล้วว่าให้ไป
นั่นไง
โดนตรงไหนวะโดนตรงไหนวะเสียงแม่งอยู่แถวนี้ด้วย
ที่ที่
เมื่อกี้ไง
โอ
นั่นเก้าเก้าแล้วใช่ไหม้
ยวิ่งมาตรงนี้ด้วย
เออเก้าเก้าแล้วเครื่องเนี้ย
ที่ผมเก้าเก้าเครื่องอยู่แล้ว
แบงค์อยู่เครื่องแบบไฟเครื่องเดิมไหมแบงค์มาหิวไปหน่อยแบงค์
พี่ปั่นเครื่องข้างๆเครื่องทางซ้ายนะเป้หน้าประตูเนี่ย
มันอยู่มันอยู่ทางสามสีอะ
ใช่พี่ผมรู้แล้ว แต่เมื่อกี้ทำไมไม่ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ครบครบห้าเครื่องเอ้ยครบสี่เครื่องแล้วบอกนะเดี๋ยวไปไปจุ่มไม่เสร็จเลย
แม่งอยู่ถังสามสีว่ะ
แบงค์มาอ่ะแบงค์
ถังสามสีละนี่แม่งสามสีทุกทุกที่เลยชิบหายถังสามสี
เป้มาแล้วเป้
เนี่ยมีสามสีหมดเลยน้ำเงินเขียว น้ำเงินเขียวแดงเนี่ย
โอ้ยอื้อหือ แมปโคตรสว่างมองเห็นโคตรง่าย
เอ้า แบงค์เนี่ยมันก็เดินพ้นกูไปว่ะแบงค์
นี่ขนาดมอง
มันจะล่อกูนี่ไง
อ๋อ
ขนาดมองง่ายแล้วนะ
แม่งเดินวนๆอยู่แถวนี้ว่าจะซ่อมซ่อมไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้โหใช้ perk เปลืองชิบหาย
เฮ้ยมันอย่าเดินดักกูดิเออ
แบงค์วิ่งแบงค์
อืม
โอ้ย
เอาไม่ใช่
ใช้
วิ่ง
กูแหลก
อันติ
ไอ้เหี้ยมีไม้อยู่ตรงนี้แบงค์ดิ้งแบงค์
แหลกวะ แหลก แหลกแหลกแหลกไอ้เหี้ย
แบงค์ไม่ใช้อันติเมื่อกี้นี้
แม่งเดินดักกูเฉยเลย
เออ
ไอ้มึงอย่าไปเดินสว่างที่มันโล่งแบบนั้นแน่ดอกมันมีไม้เดี๋ยวกูขวางให้
โอ้ยฆาตกรมาเว้ย
หวังดีประสงค์ร้ายนี่หว่าอย่างงี้กูกูบินละ
อ่าหลุดแล้วเหรอโอ้โหแล้วมันหลุดหน้ากูด้วย
ไม่ได้หรอกยังไงมันก็ตามไอ้แบงค์กันเที่ยดิ
<laughs>
มันก็เอาคนเจ็บก่อนอะ
แบงค์อยู่ไหนเดี๋ยวรอให้ แดแดนมองกูสิมองตีกูสิตีตีกูสิ
วิ่งวนรถนี่แหละมา
ตี ตีกูสิมึงไม่ตี
เฮ้ยมันดักหน้า
เอ้ยมันไม่ตีมันไม่สนใจว่ะ
บอกแล้วมันเอาคนเจ็บก่อน
พี่นินมันไล่พี่นินแล้วน่ะ
มาแล้ว โอ้ยติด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 
บอยต้องช่วยนะพี่
ว่า อะไรนะ
โอ้
ต้องช่วยนะพี่
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปอยู่ไหนวะใครนอนอยู่น่ะ
ไปช่วยเลยไปช่วยเลยไปช่วยเลย
ไอ้แบงค์แบงค์
ไปช่วยเลย
แบงค์มาแบงค์
เฮ้ยไม่ตาม ไม่ตามไม่ตาม
เฮ้ยมันมาแล้วพี่บอยวิ่งวิ่งวิ่ง
มันไม่ตามมันไม่ตาม
อยู่ไหน
มันหาผมไม่เจอ
เอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มันหาไม่เจอ
หายแล้ว
หาไม่เจอกับผีไล่กูอยู่
ไปเลยไปเลยอยู่อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
เอาเสร็จเลยนะแบงค์
ไปไปไปจุ่มเสร็จเลยก็ได้ไป
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแล้ว
เปเปทนไว้เปทนไว้
พี่นิน วิ่งมาพี่
อยู่ไหนวะไปไปช่วย
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
ไปจุ่ม ไปจุ่มเครื่องไปจุ่มเครื่อง
ยังไม่เห็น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 หาอยู่หาอยู่เอ๊ะอยู่ไหนวะ
พี่นินผมอยู่หลังพี่เนี่ยมาอยู่กันก่อนดิพี่
เดี๋ยว เอาเอาเอามามา
ไหนมันอยู่ไหนอะ
มันอยู่แถวนู้นอะ
แล้วพี่นินอยู่ไหน
พี่นินมันวิ่งมาพี่พี่วิ่งมาพี่
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเฮียกดปุ่มสตาร์ททำไมกดปุ่มสตาร์ททำไม
พี่ตัวไกลตอนพี่
อ้า อ้าอยู่
พี่บอยอยู่ผมก่อนได้ไหมพี่พี่อยู่หลังพี่ดิ
ไอเวนนะ
บอยนี่นี่นี่อยู่ผมก่อนอยู่ผมก่อน
คนมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ตาม
แล้วพี่จะวิ่งออกกันมา
แขวนแล้วว่ะ
ไปแล้วไปแล้ว ยังยังยังไม่วินบล็อก มันอยู่แถวกองฟาง ใครอยู่ข้างหน้าระวังอะ ไปทางนู้นแล้วไปทางสองคนอะ
ไปพี่นิน
เฮ้ยมันเห็นพี่แล้ว ไม่โดนวะเป้ระวัง
ไหนพี่นินอยู่ไหนอะ
ไปเลยพี่ผมรอดไปไปไปวิ่ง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 
มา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  เออไม่เอาเลือดสาดนะ หมอไม่รับเย็บนะ
จัดการให้เปี้ยนี่เห็นไหม ฟังยา
เอาไว้โอ้ยนั่นไง
โอ้ยนี่ไง ฟังยา
นั่นไง
เรียบร้อย
ฝังย่าย โอ้โหพีไปแล้วเนี่ย
ฟังย่าเลย
ไปไปจุ่มเครื่องละ
จมแล้วจมแล้วจมอยู่จมอยู่
จุ่มไปจุ่มไปหากล่องแป๊บ
อีกสองเครื่องไม่เหรอ
เครื่องแม่งไปไหนหมดวะ
เฮ้ยแล้วมันหายไปไหนนี่
หน้าประตูอ่ะเก็บยังหน้าประตู
อ๋อ เราวิ่งกันรอบนอกกัน
ทำอยู่พี่ทำอยู่ทำอยู่
เครื่องแม่งอยู่ข้างใน
เครื่องอยู่ข้างในมีอยู่เนี่ยเดี๋ยวปั่นเดี๋ยวปั่นเครื่องข้างใน
เออเครื่องมีอยู่ข้างในเครื่องหนึ่ง อ้าวกูเข้าไปทำอะไรนี่
สุดท้ายที่เราพี่ว่า
ช่วยหน่อยมามาช่วยที่เครื่องเสร็จหน่อย
เครื่องเสร็จ
เสร็จแล้วจะไปช่วยทำไมวะ
เออ
มันไล่กูอยู่
แห้งก่อนแล้วค่อยช่วย
กลัวอะไรแหม คนตั้งเยอะแยะโอ้
เฮ้ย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 มาว่ะเฮ้ย เปิร์กผีบอกจงบอกข้าพูด
มาแล้วพี่บอย
เปิร์กผีบอก
มันไม่มาหรอกปั่นให้เสร็จเลยปั่นให้เสร็จเลยมันไม่มา
มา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 
มันตามคนมันตามใครอยู่ไม่รู้
มาดิ
มาตาม
ตามผมมั้ง
ตามใครมันวิ่งใครอะ
โอ้
อยู่ตรงรถอะไรอะ
ยไอ้ห่าเอ้ย ใครปั่นเสร็จตรงนี้ใครปั่นเสร็จนี้วิ่งวิ่ง
เฮ้ยใคร
วิ่งไปวิ่งไป
เฮ้ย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 ใครมาพี่บอยมันมาใครลากอะไรมา
เปิดกล่องวะน่ะใครเปิดกล่องวะน่ะ
พี่บอยมันมา
โอ้โหใครลากอะไรมาน่ากลัวว่ะ
มันตามเป้ว่ะ
โอ้โหมึงรักกูขนาดนั้นมึงฆ่ากูเถอะเออเอาสักทีอ่ะกูให้อ่ะ
เดี๋ยวนะ
เป้ยื้อไว้เป้ยื้อไว้เปิดประตูเลยเปิดประตูเปิดประตูให้เป้มันวิ่งเร็วขึ้น มันจะหายเลยแผลหาย
เปิดกำลังเปิดกำลังกำลังเปิด
อะดรีนาลีนมันพุ่ง
เปิดอยู่เปิดอยู่
พี่บอยผมขอไปเปิดประตูนู้นดิ
ไปเปิดสิเอาไปไป
แต้มแม่งไม่ได้เลยเนี่ย
ไปเปิดไปเปิดซะ ปั่นซะอย่างนั้นอะปั่นเลย
เปิดแล้วนะ
อ้าวเป็นนินชั่วร้าย
ประตูอยู่ไหนเปิดอยู่ไหน
ไม่ได้แต้มเลยสองหน้าแม่ง
เป้เป้เป้ แบงค์แบงค์เครื่องนี้ตรงรถเคนมานี่มันมีเครื่องปั่นอยู่เครื่องนึงมาดู
มันมีประตูสองประตูไม่รู้ว่าแบงค์เอาประตูไหนวะ
รถเคนเหรอเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แบงค์มายัง
เนี่ยนะอยู่นะ
รถเคนนี่
ผมก็อยู่รถเคนเนี่ย
นี่อยู่ใน ทุ่งหญ้าสวาน่าเนี่ย
เรียกขบวนหน้า
คนละเขกันปะวะ
<laughs>
ไม่ใช่คนละเกมคนละประเด็น
ไอสัตว์เลยอยู่ไหนว่าประตูอ่ะ
อ้าวล้ม
เอาไม่เปิดเหรอ
ไหนว่ายาขบวนหน้า
ล้ม
เปิดแล้วเหรอ
ยังไม่เปิดอีกเหรอ
เปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
เปิดแล้ว เอา มันไม่มีอะดรีนาลีนเหรอ
โอ้มันเดินคานเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันคาน
อ๋อนี่
เวรกรรม
เลยเนี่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 ยมันคานมันมันยืนผมดูเลยเนี่ยมันยืนดูผมนอนเลยเนี่ยอ่ะผมหมุนให้เลยอ่ะเอออ่ะฟันกูอีกเอออ่ะ
หมุนให้
เอออ่ะ กูหมุนแล้วเนี่ย
อยู่ไหนวะ
กำลังไปกำลังไป
ตัว เป้อยู่ข้างหน้าเราอะ
นอนแล้ว เนี่ย
ไหนวะ
เนี่ยดูดูดูมันทำดูมันทำมันยืนมันยืนดูผมหมุนเนี่ยเอออ่ะ
นั่นน่ะข้างหน้า
แล้วแล้วทำไมไม่เห็นเปนอนเออ
มันมันอุ้มแล้วน่ะ
อ่ะ อุ้มนะ
เฮ้ยต้องไปช่วยแล้วอย่างเงี้ย
หนูอยากโดนอุ้ม
โอ้โหเสาอยู่ใกล้ๆหมาเย็ดแม่ไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> พูดคำหยาบไม่ดีนะจ๊ะ
เสียลมเลย โอ้โห
เฮ้ยดีนาย
มันเป้าไหมเป้
ดีนายกูเลยเลย
เป้าอยู่แล้ว โอ้ไม่
เป่า
ตีชิบหายละ
ไอ้บอลดีนายไม่ได้ว่ากับฉันทิ้ง
ฝังหญ้ารัวๆแต่ทำไมตียากจังวะ
หายตัวไหม หายตัวไหม
หายไปยังหายไปยัง
กวนตีน ต้องสองคนช่วยเหรอ
อยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ย ตาเอ๋ ตาเอ๋มาสิ มาสิเออมึงไม่สนกูมึงเมินกูใช่ไหม โอ
โอ้โห้
ย เฮียแม่งโคตรแค้นอะไรเลย
ตอนมันตีอ่ะตอนมันตีอ่ะช่วยผมได้อยู่ ร้อย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมันกวนตีนอ่ะพี่
เฮ้ย มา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 
โอ้ ยไอ้สัส
เฮ้ยทำไมไม่ช่วยวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
<laughs> ไปสิครับ
โอ้
เป็นไรกัน
เอาไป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 
โอ้ยกระเพกครับกระเพกโอ้กระเพกสี่คน
แทงไงแล้วแทงไงแล้ว
เข้าประตูประตูอยู่ไหนไม่รู้
โอ๊ยแม่งขนาดสองแม่งมันยังฟันกูได้อะ
มันต้องส่องแล้วรอแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดอะไร
หากล่องก่อนหากล่องอยู่
ล้มเหรอ ไหนกันอะ
ใครโดนแขวนอะ
ผมอยู่ไอ้ตรงไอ้เนี่ย
เออโดนแขวนแล้วแขวนเบเบ้
บอลลูนตกอ่ะแบงค์แบงค์เดี๋ยวหากล่องหิวแป๊บนึง บอลลูนตกอ่ะโอ้โหใครมาเปิดกล่องข้างๆแล้วเนี่ยว่างบ้านบ้าน วี ไอ พี อ่ะ
บอลลูน
กูนี่แหละ
น่าจะโดนพันพันพันอยู่ข้างหลังมานั่นน่ะคนนึงน่ะ
กูนี่แหละ
ไปไปดิ ไปดิไปดินะข้างหลังมึงอะ
ช่วยหน่อยดิมาช่วยหน่อยดิ
ข้างหลังมึงอะ
แทงไม่ได้ว่ะเจ็บอยู่
พี่พี่นิ่มพี่แหมพี่แล้วน่ะ
อะ
บอยเร็วด่วนด่วน ถ่ายแล้วพี่บอยมัน
เฮ้ยทำไม ไอ้ไรวะโถ่เอ้ย
เนี่ย
ไปไหนไปไหนข้าคอไปไหน
มันไปล่าพี่บอยแล้วน่ะ
ไปยังไปยัง
ไปแล้วไปแล้ว
ช่วยช่วยพี่พี่ช่วย
เดี๋ยวเออหนีแล้วอีเอ้ย
มันกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไปตัวใครตัวเผือกเว้ย
เออ
ตัวใครตัวมัน
วิ่งเว้ยวิ่งวิ่งวิ่งเข้าประตู
ไป ไป
ไปแล้ว
ไปตัวใคร
หนี
ไป
ตัวเผือก
หนีเข้า
แล้ว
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 มาเข้ามา
นินนินไปอีกประตูนึง
โอ้ยไอ้ไอ้สัตว์เอ้ยอ้าวเข้าประตูพอดี
เออไปเออ
ไปแล้ว
เอายังเอายัง
นินไปเออนินเย
เอ อเออ
ไปแล้วไปห้มดแล้ว
แม่งครบสี่เฉย
เย้
เอ
เลย
เย้
อ
โอ้ the fuck
เกือบพาเพื่อนตายแล้วสิ
อยากเดี๋ยวบอก
<laughs>
ไอ้เหี้ย
อะไรให้ตอนจบ
ล้มหน้าประตูไอ้สัตว์เอ้ย
ดูให้ดี
ฆาตกรเป็นสิบว่า
ดูให้ดี
ดูอะไร เอาชิบหายฟูมูล ชิบหาย
อะไรวะ
เอ้ยนินเอาฟูมูลมาชิบหาย
ตัวร้าย
เออ
นึกว่าฆาตกร ตัวร้ายมากเลย